มาปอกกล้วยทำกล้วยฉาบกันนะคะ นี่โบปอกกล้วยหน้าตา แฮ่ เซวี่นะคะวันนี้ ของลั่นจับเนยสองวี่จับว่านสองวี่ อันกล้วยกับเซวี่ กล้วยน้ำเดี๋ยวนี้หน่วยใหญ่ลูกใหญ่ โอ้เดี๋ยวปอกใส่กับใส่น้ำเกลือร่องใส่เกลือร่องจอนลูกเน่าเสกนึง แม่กล้วยดำ
เขาเข้าใจไหมอะลูกนาวเทศนึงอะ
ลูกเน่าครึ่งโลก หน่วยใหญ่ร้อยเดี๋ยวนี้กล้วยอิน ไปทำ เอาไม่ร้อนที่เดียว นี่แมวจักเอาตามยาวนะคะ เซวี่ รอน้ำร้อนน้ำมันเดือด มายิบจอนจีอันยาวแต่ลูกไอ้นี่มันตั้นโดน นี่แต่เดี๋ยวจะเซ็ตเดี๋ยวแมวจับว่านในร้านก่อนนะคะ จับเนยว่าน ลูกของร้านบ่าวอีกคนหนึ่งก็ใส่ปาริก้าปาริเก้แมวไม่รู้จัก ก็กำลังไปซื้ออยู่ กรอบแล้ว ที่ช่วยกล้วยยิน อันตุ้ง20 บาทอันล้านบ่าวใหญ่แมวกินหมดเลยเล่น กินหมด ไม่เปลือกเลย มันร้อย เดี๋ยวแม่ฉาบหวานก่อนนะคะ เนยเซ่จอนเต็มๆไม่พอเอาเลยแต่เดี๋ยว
น้ำตาลจากรีโป
ใส่ก่อนแต่นั้น
ไปลองเปิดแก๊ส พอนะ
น้ำตาลถ้วยกลึงนะคะ กาวเปิดแก๊ส
ไม่ใช่อันนี้เลย
คนในน้ำตาลไล่ก็ได้น้ำปึ้งเลย ใส่ถ้วยเลย อันนี้จับว่านนะคะเนยว่าน น้ำตาลถ้วยกลึง อันนี้ร้านบาร์แต่แมวจบ
ลิ้น
เล่นจบ ว่าน
ร้านจบคิม
ร้านอีกเล่นอีกคนจบเค็มเล่นจบอีก
เริ่มมากแล้วนะ
ว่านใจเลยถูกนะ
เล่นเอียดอันจบว่านเล่นเต้าอันจบเค็ม
อันนี้จะว่านก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวจะเค็มรอรสค่อยเอารสไม่รู้เอารสบัดว่ารสซาเล้งอยู่ ไปเหลือปาปริก้าเดียว
รสปาปริก้า
รสปาปริก้า
กับรสชีส นี่ได้เลยนะ
เอาใจเดียวนะคะ โคนไม่ใช่ อันนี้เอาหวานก่อนนะคะ หอมเนย เอาเสร็จแล้วนะคะฉาบหวานเดี๋ยวรอ กองล้านอีกคนว่าก็ยังรอได้เลย อันนี้ฉาบเค็มนะคะของร้านเบาก็ ไปห้าไอ้นั่นไหมปอบ
ไม่เหนื่อยมากเลยมากค่ะ
วิ่งเลย เนยปาปริก้า
ปาปริก้า
ปาปริก้า อันนี้ฉาบเค็มนะคะ
เอามาเลย โอเค
ยังไม่ปัดแห้ง นี่
ถ้าปกเดี๋ยวพี่แม่ได้แล้ว
เอาเสร็จแล้วนะคะ จืดกับหวาน เนยจืดกับเนยหวานนะคะนี่เนยหวานไอ้นู่นเนยเค็มตุยตุยแรงไม่เหลา ร่อย
ได้หรอก แอมปอโอมเลยอีลับอีลับ ปิดปุ่งลูกอีเตี้ยไหม เดี๋ยวเข้าไปถูกใจเพจใจแมวนี่นะ
ถูกแล้ว แท้อยู่มันก่อน